พะเยา แปลกแต่จริง วันเดียว สาม ฤดู หนาว ร้อน ฝน วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเย็น สภาพอากาศจังหวัดพะเยาได้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งวัน โดยภายในหนึ่งวันมี สาม ฤดู ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบ องศาเซลเซียส ช่วงบ่ายร้อน อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส และมีลมกระโชกแรงช่วงเย็นฝนตก อุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ทำให้สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดพะเยาเปลี่ยนแปลง ส่งผลกระทบให้ประชาชน นักเรียน ต้องสวมใส่เสื้อกันหนาว เสื้อกันฝน กางร่ม ออกจากเคหสถานบ้านเรือน โดยบรรยากาศทั่วไป อากาศเย็น ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก ฝนปกคลุมไปทั่วจังหวัด สำหรับอุณหภูมิตั้งแต่ตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียส จนถึงช่วงบ่ายและเย็นถึง ยี่สิบ กว่าองศาเซลเซียส จนถึงช่วงเย็น ได้มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงตลอด แต่อุณหภูมิจะสลับสับเปลี่ยนกันตลอดทั้งวัน ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงของอากาศ ส่งผลให้ประชาชนทั่วไป ตลอดจนผู้สูงอายุและเด็กได้รับผลกระทบ จากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง เป็นไข้หวัด ทำให้ประชาชนต้องรักษาสุขภาพด้วยการทำให้ร่างกายอบอุ่น สวมใส่เสื้อกันหนาว และเสื้อกันฝนออกจากบ้านดังกล่าว ปัณวิทย์ อยู่ดี ภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน